สวัสดีค่ะ ตีอยู่ที่ สาม เค เอ็น พี ยนตกิจ สาขา สามโคกปทุมค่ะ ที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ จะมีรถตู้ หลากหลายปีหลากหลายรุ่นไว้ให้คุณลูกค้าได้เลือกชมค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ตีจะมีอัปเดตรถตู้ใหม่ๆให้ชมกันทุกวันเลยค่ะ จะมีทั้งแต่ง วี ไอ พี แบบเดิมๆ เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ เครื่อง สองจุดห้า เครื่อง สามพัน ไว้บริการให้กับคุณลูกค้าครบทุกรุ่นเลยค่ะสนใจนะคะ แวะเข้ามาชมได้ทุกวันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นนะคะ ทางธนาคารได้ร่วมกับทางเต็นท์นะคะ จัดโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วัน ต่อให้อีกหนึ่งเดือนค่ะ ตอนนี้ยังทันนะคะ คุณลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากได้รับโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วัน พร้อมกับดอกเอ่อรับดอกเบี้ยพิเศษอีกด้วยนะคะ สนใจเข้ามาชมนะคะ มาทำสัญญาได้เลยค่ะ ยังมีเวลาทันนะคะ ใช้ระยะเวลาในการทำสัญญา สามถึงห้า วันก็ทราบผลแล้วค่ะ คันที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ เป็น Toyota commuter ปี สองพันสิบห้า สีเทาเกียร์ธรรมดา เครื่อง สามพัน ค่ะ คันนี้เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรกนะคะ นี่เลยค่ะ ปี สองพันสิบห้า รถสวยๆเลยค่ะ การใช้งานก็น้อยมากนะคะ เดี๋ยวพาชมค่ะ นี่เลยอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ของเดิมหมดเลยค่ะ กระจังหน้ายังใหม่อยู่เลยนะคะ อุปกรณ์ไฟต่างๆ พร้อมใช้งานค่ะ นี่ด้านหน้านะคะ รถเดิมๆไม่มีอุบัติเหตุค่ะ รอยซีลยาง รอยแต้มสียังอยู่ครบทุกจุดทุกจุดค่ะ นี่นะคะ รถเดิมๆเลยค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ รถสวยสภาพดี ข้างในก็แต่ง วี ไอ พี นะคะ สวยเรียบค่ะ พร้อมใช้เลยค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านในนะคะ แผงประตูหุ้มหนังทั้งสองด้านค่ะ เป็นโทนสีเทานะคะผ้าม่านรอบคันค่ะ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องยนต์นะคะ นี่นะคะ ซุ้มล้อไม่มีรอยเลยค่ะ คันนี้ไม่มีเอ่อยังไม่เคยทำสีนะคะ รถเดิมๆเลยค่ะ ดูแผ่นพาเลทนะคะ ใหม่มาก ไม่มีรอยน้ำกรดเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ คุณลูกค้าฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยค่ะ เครื่องยนต์ดีมากนะคะ ดูสิคะ รอยแต้มสีนะคะ ชัดเจน รถสวยมาก สภาพเดิมมากค่ะ เครื่องแน่นมากนะคะ คันนี้จะเป็นโทนสีเทาเบาะหนังนะคะ ภายในโทนสีเทาทั้งคันค่ะ นี่เลยนะคะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ มีปุ่มปรับระดับไฟแล้วก็ปุ่มอุณหภูมิแอร์อยู่ตรงนี้นะคะ ปุ่มทีวีจอสไลด์ค่ะ มีชุดเครื่องเสียงให้นะคะ นี่เลย มีปีนะคะ มีเครื่องเสียงจอ เจ็ด นิ้วค่ะ เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านหลังค่ะ นี่เลยนะคะคอนโซล คอนโซลนี่ดีมากเลยนะคะ ไม่ต้องยกออกเวลาเราจะดูเครื่องยนต์นะคะ ใช้พับเก็บอย่างนี้ได้เลยค่ะ นะคะ ง่ายนะคะ ง่ายต่อการดูเครื่องยนต์นะคะ อ่า นี่ค่ะ มีที่เท้าแขนให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ คอนโซลใหญ่นะคะ เก็บของได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีที่เก็บของด้วยนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ คอนโซลนี้ก็สามารถนั่งได้นะคะ เนี่ยค่ะ นั่งได้เลยนะคะ มี power นะคะ อยู่ด้านข้างค่ะ คันนี้เป็นเบาะนะคะ เบาะ วี ไอ พี เก้าที่นั่งสามแถว เป็น เป็นเบาะไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่นั่งสบายค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ นี่ สามแถวค่ะ เป็นเบาะใหญ่พิเศษด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ภายในสะอาดพร้อมใช้เลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ ถ้าได้เป็นเจ้าของค่ะ เพราะว่า ราคาก็ไม่แพงค่ะ ราคาเบาๆกันเลยนะคะ แถมแต่ง วี ไอ พี ด้วยค่ะ นี่เลยหลังคา วี ไอ พี นี่นะคะ ระบบไฟ เป็นการแต่งแบบเรียบๆค่ะ คุณลูกค้าหลายท่านนะคะ อยากได้การแต่งเรียบๆแบบนี้นะคะ ขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ นะคะ ระบบไฟต่างๆนะคะ เรียบหรูค่ะ มีทีวีจอสไลด์นะคะ จอสไลด์ไฟฟ้าค่ะ ยี่สิบสี่ นิ้ว มีลำโพงกลาง ลำโพงแหลมนะคะ ครบค่ะ ระบบเครื่องเสียงครบค่ะ สีเดิมๆ รถบางๆเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นรถเดิมๆมาอย่างนี้เลยนะคะ บางๆ ไม่ได้ทำสีเลยค่ะ สีสวยมากนะคะ ไม่มีรอยเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังค่ะ มีตู้ซับด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตู้ซับเป็นกล่องอยู่ด้านข้างนี้นะคะ เก๋มากเลยนะคะ แอบไว้ด้านข้าง เพื่อเอ่อด้านหลังนี่ก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระค่ะนะคะ เป็นเบาะสามแถวนะคะ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่ว่าง เพื่อวางของต่างๆได้นะคะ เป็นแอร์ไมโครบัสค่ะ เย็นนะคะ เย็นฉ่ำทั้งคันเลย นี่ค่ะ ระบบไฟจากด้านหลัง สว่างค่ะ สว่างนะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น เท่านั้นเองนะคะ แต่ง วี ไอ พี แบบนี้นะคะ ราคา หกแสนห้าหมื่น เท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ค่ะ จัดได้เต็มนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมกับรับโปรโมชั่นนะคะ ออกรถภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ได้รับโปรโมชั่นนะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยนะคะ ยังมีเวลานะคะ จัดไฟแนนซ์เพียง สามถึงห้า วันก็รู้ผลแล้วนะคะ คุณลูกค้าได้รับโปรโมชั่นนี้ได้เลยค่ะ ได้รถสวยๆ แถมขับฟรีอีก เก้าสิบ วันนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องค่างวดเลยค่ะ ชำระอีกทีก็ปีหน้าเลยนะคะ ได้รถสวยๆนะคะ สภาพดีๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ดูการใช้งานนะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเองนะคะ ไม่ถึงแสนค่ะ การใช้งานไม่ถึงแสนโลนะคะ ถือว่าสภาพสวยมากเมื่อเทียบกับปีรถนะคะ ถือว่าการใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่ง วี ไอ พี แบบนี้นะคะ มีคันเดียวด้วยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าคลิกที่ไลน์ลิงก์อัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวตีจะไปส่งรูปพร้อมรายละเอียดให้ได้ค่ะ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามเบอร์โทรศัพท์ที่ลงไว้ได้เลยนะคะ คันนี้บอกได้เลยนะคะ คุ้มมากๆนะคะ รถสวยราคาเบาๆ ไมล์น้อยนะคะ แถมรับโปรโมชั่นนะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันอีกค่ะ